จัดไปดิเพื่อน
ดีอ่ะ นี่ ไอ้แม่บ้าน มึงขวางอะไรของมึงเนี่ย แม่แกกล่าวกูหมด กูไม่คุยธุรกิจ100 ล้าน
มึง
อะไร
จำเลไลไม่ได้เหรอ
เลไล อ๋อ ไอ้เลไลเด็กหลังห้องนี่
โหเลไล เดี๋ยวนี้แกมาเป็นพนักงานร้านกาแฟเหรอ แม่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  ดูสารภาพดิ
สารลูก
อ๋อลูก อุ้ยสมเพชว่ะไม่คิดว่าจะมีเพื่อนแบบนี้ นัดเข้าไปข้างในกันเถอะกูร้อนแล้ว
กูว่าอย่างนี้แหละ ขยะแขยงคนต้นว่ะ ดูแลวทุเรศว่ะ เฮ้ย <laughs> ไปเถอะเพื่อน เฮ้ยเพื่อน กูว่าเอากะเพรา ทะเลดีกว่าสองจาน
ได้
แล้วก็ น้องเอาน้ำส้มปั่นแล้วก็แตงโมปั่นกะเพราทะเลสองจาน
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับคุณลูกค้า
ขอบคุณครับ กินนี้ไปก่อนเพื่อน เดี๋ยวถ้าได้100 ล้านนะ เดี๋ยวกูพาลงเรืออันดามัน
อะไรนะ
ลันดามัน
อันดามัน
เออ นั่นแหละเพื่อนอันเดียวกัน กิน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  น้องเช็คบิล
นี่นะครับคุณลูกค้า
เฮ้ย เพื่อน มึงจ่ายไปก่อนได้ไหม
เอาไอ้นัทก็มึงบอกว่ามึงจะเลี้ยงกูกูไม่เอาตังค์มาสักบาทเลยเนี่ย
เอาอีนี้มึงไม่มีเงินเหรอ
ไม่มีดิวะ
โอ้ย โอ้ย น้องครับ เดี๋ยวพี่ออกไปข้างนอกกดตังค์ก่อนได้ไหมครับ
เออไม่ได้นะครับคุณลูกค้า
เอ้าน้องทำไมอ่ะแป๊บเดียวเอง เดี๋ยวกลับมา
ไม่ได้นะคุณลูกค้าครับต้องชำระที่นี่เลยครับ
มีอะไรกันเหรอโบ
เขาไม่มีเงินจ่ายค่าอาหารนะครับ
นี่อีแม่บ้าน มึงเสือกอะไรด้วยวะ
ไม่ได้นะครับกรุณาให้เกียรติเจ้าของร้านด้วยนะครับ
เจ้าของร้าน
600 บาท ไม่มีเงินจ่ายเหรอคะ เห็นคุยธุรกิจ100 ล้านกันไม่ใช่เหรอ ดูถูกคนก็เก่ง ขี้โมก็เก่ง ไม่มีเงิน ก็ไปล้างจานค่ะ
ก็ได้ครับ
ก็ได้ค่ะ เชิญหลังร้านค่ะ